จากนั้นไปกันเรื่องของพายุฝนฟ้าบ้างนะท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้หรือ2วันที่ผ่านมาฝนจะตกหนักทีเดียวนะฮะก็ตกตลอดทั้งคืนนะท่านผู้ชมครับนะฮะทำให้หลายพื้นที่ของจังหวัดหนองคายมีน้ำท่วมขังนะฮะโดยเฉพาะศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกองนางนะครับน้ำได้ไหลเข้าท่วมทำให้สื่อการเรียนนะฮะที่นอนของเด็กเนี่ย เอกสารต่างๆเสียหายนะฮะขณะที่สวนมินกรนะฮะแหล่งพักผ่อนชื่อดังของจังหวัดนะฮะถูกน้ำท่วมขังเช่นกันครับ เมื่อวันที่2กันยายนที่ผ่านมานะฮะมีฝนตกติดต่อกันนานหลายชั่วโมงตั้งแต่เช้ามืดนะฮะจนทำให้หลายๆพื้นที่ของจังหวัดหนองคายเนี่ยเกิดน้ำท่วมขังนะฮะโดยเฉพาะศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกองนางนะเขตเทศบาลตำบลกองนางอำเภอท่าบ่อหนองคายมีน้ำไหลท่วมภายในอาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะฮะสูงถึง30เซนติเมตรส่งผลให้อุปกรณ์และสื่อการเรียนทั้งโต๊ะเก้าอี้ตู้เก็บเอกสารที่นอนนะฮะและเอกสารทางวิชาการจมน้ำเสียหายทั้งหมดเลยต้องทำการย้ายหนีน้ำนะฮะไปยังที่สูงเหนือระดับน้ำที่ท่วมไม่ถึงนะครับโดยศูนย์เด็กแห่งนี้มีเด็กเล็กจำนวน40รายซึ่งครูพี่เลี้ยงได้พิจารณานะครับสั่งปิดศูนย์1วันนะครับ นอกจากนั้นนะฮะน้ำเข้าท่วมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกองนางนะฮะยังท่วมขังนะฮะถนนในหมู่บ้านกองนางหมู่ที่1หลายสายทีเดียวครับท่านผู้ชมรวมถึงบริเวณตลาดสดเทศบาลตำบลกองนางมีน้ำขังท่วมล้อมบริเวณนะครับ ซึ่งลำคลองสาธารณะหลายสายไม่สามารถระบายน้ำได้ทันนะเพราะไม่มีการขุดลอกนะฮะมีเศษวัชพืชตันน้ำและท่อระบายน้ำอุดตันอย่างไรก็ตามเนี่ย น้ำท่วมขังเนี่ยยังไม่ขยายวงไปยังบ้านเรือนประชาชนนะครับ น้ำที่ท่วมขังครั้งนี้นะฮะยังมีผลกระทบไปยังแหล่งพักผ่อนขึ้นชื่อของจังหวัดหนองคายด้วยอย่างสวนมีนกรนะฮะซึ่งเป็นพื้นที่ของศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดที่มีน้ำท่วมสูงถึง50เซนติเมตรนะฮะเป็นบริเวณกว้างทำให้ต้นไม้ที่ดัดนะฮะเป็นต้นไม้ดัดแปลงเนี่ยซึ่งเป็นรูปสัตว์เนี่ยนะฮะถูกล้อมรอบไปด้วยน้ำเช่นกันนะฮะ และจากการที่ฝนตกหนักนะครับลมกรรโชกแรงตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาทำให้เกิดน้ำท่วมถนนมิตรภาพทั้ง4เลนนะครับขาเข้าเมืองหนองคายยาวกว่า200เมตรต้องเปิดใช้ได้เพียง1ช่องจราจรเท่านั้นนะฮะนอกจากนั้นน้ำยังได้เข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรที่ติดกับถนนมิตรภาพด้วยนะครับ นอกจากนั้นฮะบริเวณศูนย์ราชการหนองคายเนี่ยได้เกิดต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มทับถนนไม่สามารถผ่านไปมาได้นานกว่า2ชั่วโมงเจ้าหน้าที่ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะฮะนำเลื่อยมาทำการเลื่อยและขนกิ่งไม้จากบริเวณนะครับเพื่อให้รถยนต์ของข้าราชการและเจ้าหน้าที่ผู้มาติดต่อราชการเนี่ยสามารถสัญจรไปมาได้นะฮะ